ครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ดาวยังไม่ย้ายนะครับ เมื่อดาวยังไม่ย้ายเนี่ยนะครับ เราก็ไม่รู้จะทำนายอะไรดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอรอบของดาวที่จะย้ายคือ สิบสี่ พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายนนะครับ วันนี้เนาะเชฟตู่ก็มาเข้าสิงอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีเมนูใหม่นะครับ เมนูเดิมนี่แหละครับ มันบดนะครับ แต่ว่ามันบดเนี่ยเราก็มาเพิ่มคุณค่าของมันบดเนาะให้มันสวยดูดีนะครับ ด้วยวิธีการตกแต่งแบบง่ายๆนะครับเพียงแค่ว่าคุณมีอะไรก็ตามที่แบบว่าเป็นลักษณะแบบคล้ายๆแบบเนี้ยเนาะอัดให้มันแน่นเนาะอัดให้มันแน่นปุ๊บอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็อยากได้ลายลายลายที่แบบว่าไม่ต้องใช้อะไรมากมายเลยนะครับ จินตนาการอย่างเดียวเลยเนาะลายอะไรครับ ลายกุหลาบใช่ไหมเราก็อย่างนี้ไปเลยนะครับ ก็เนี่ยครับแค่ใช้ปลายของตัวใบเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบพวกที่แบบไม้ส้อมมีดอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็จริงๆนะอันเนี้ยเอาไปทำเป็นเหมือนกับเวลาแบบใครขายมันบดนะ ใช่ไหมแล้วก็สามารถเพิ่มคุณค่าตกแต่งหน้ามันบดให้กลายเป็นรูปดอกไม้เนาะเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้ด้วยนะครับ คุณก็จะเห็นว่าแค่แบบว่าของธรรมดานะครับ ของธรรมดาธรรมดาเนาะแล้วก็อาจจะมีความสุขกับการได้ใช้งานศิลปะอะไรประมาณนี้นะครับนะครับ ดาวยังไม่ย้ายนะครับ ดาวจะย้ายประมาณวันที่ สิบสี่ พฤษภานะครับ จนถึงประมาณสัก สิบห้า มิถุนายนนะครับ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของราศีอะไรเอ่ย เห็นไหมครับ ราศีพฤษภนะครับ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ เสร็จแล้วดาวอะไรย้ายต่อ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ อันนี้ยังไม่ทำออกมาเป็นรูปกราฟิกนะ อืม เราก็จะเห็นว่าจะมีการย้ายของดาวทั้งหมด สาม ช่วงด้วยกันนะครับ ก็จะมีดาวอาทิตย์ที่ย้ายนะ วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ สิบสี่ พฤษภาใช่ไหมครับ ก็หนึ่งเดือนของดาวอาทิตย์จากที่เขาเคยเป็นมหาอุด เขาก็จะย้ายแบบไม่มีตำแหน่งละนะ ก็เป็นอาทิตย์ธรรมดาแต่เข้าราศีพฤษภอยู่ในเรือนที่ดีของใครก็ถือว่าเรื่องการงานก็จะเป็นเรื่องการงานที่ดีนะครับ ถ้าไปตกเรือนอริมรณะวินาศะของใคร อันนั้นคุณก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งว่าเมื่อดาวมันตกเสีย เนาะก็ต้องดูแลเรื่องของการงานเรื่องของความรับผิดชอบให้ดีนิดหนึ่งประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ดาวไหนย้ายต่ออีกอะดาวสี่ครับเห็นไหมครับดาวสี่จากดาวสี่เนี่ยเขาอยู่ตรง นี่ดาวสี่อยู่ตรงดาวราศีพฤษภเขาก็จะย้ายมาที่ราศี เมถุนนะครับมารวมกับหกกับแปดนะครับหกตอนนี้ก็อยู่ในราศีเมถุนอยู่เนาะแล้วก็ เราบอกว่าเดี๋ยวดาวพุธเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาค้าขายทีนี้ดาวพุธที่ย้ายเข้ามาในเรือนของราศีเมถุนเนี่ยสาม หก สี่มันคือเรือนเกษตรบดีด้วยนะครับดาวพุธที่ย้ายจะเป็นดาวพุธมนย้ายเข้ามาประมาณวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภานะครับยี่สิบห้า พฤษภาประมาณ สิบสี่จุดห้าสาม ย้ายเข้าที่ราศีเมถุนเป็นเกษตรบดีเพราะฉะนั้น ถือว่าถ้าดีในเรื่องของการเจรจาค้าขายของใครก็จะดีในเรื่องตรงนั้นแต่ถ้าตกเรือนเสียก็ต้องระวังเพราะว่ามันเป็นสี่เกษตรบดีนะครับประมาณนั้นเนาะ อืม นะครับแล้วก็พอดาวพุธย้ายเนี่ยจะเห็นอีก ที่เหลือคือช่วงสุดท้ายจะมีดาวอีกสองดวงย้ายคือดาวเกตกับดาวศุกร์นะครับเกตกับดาวศุกร์ก็จะย้ายพร้อมกันคือเกตก็จะย้ายจากราศีเมษไปยังราศีอะไรเอ่ยเกตจะย้ายจากราศีเมษจะเป็นการย้ายแบบตามเข็มนาฬิกานะครับเขาจะย้ายตามเข็มนาฬิกาก็ไปอยู่ในเรือนของราศีมีนนะครับปกติแล้วดาวเกตเนี่ยเขาจะเดินทางประมาณหกสิบวันต่อหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ดาวศุกร์เองนะครับเขาอยู่ในเรือนของราศีเมถุนใช่ไหมอ่าเมื่อกี้ใครจำภาพได้เดี๋ยวเปิดให้ดูแวบหนึ่งพอเขาจากราศีเมถุนปุ๊บกับการมีการย้ายพักกลับไปนะครับเขาจะย้ายพักกลับไปที่ราศีพฤษภอีกทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นรอบนี้มันจะเป็นการย้ายแบบนี้ นะครับมันจะเป็นการย้ายแบบนี้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของราศี พฤษภถูกไหมไม่มีตำแหน่งอะไรเพราะฉะนั้นพฤษภก็จะมีเรื่องของการงาน กรกฎก็เรื่องการงานดีเป็นลาภะใช่ไหมดาวพุธเป็นเกษตรบดีย้ายมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็ย้ายต่อมาเป็นวินาศในเรือน ราศีเมถุนนะแล้วก็ย้ายมนด้วยก็อาจจะนานขึ้นนิดหนึ่งแต่ว่าดาวศุกร์กลับย้ายกลับมาไปเป็นลาภะให้คนราศีกรกฎแล้วก็ไปทับลัคนาคนราศีพฤษภอีกแล้วก็ย้ายครั้งนี้นานเลยนะครับเพราะว่าดาวศุกร์อย่างที่เคยเกริ่นไว้ตั้งนานละดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายประมาณแปดมิถุนาจนถึงสามเนี่ยมิถุนากรกฎาสิงหาโอ้สองเดือนเลยโดยปกติเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายแค่เดือนเดียวใช่ไหมตอนนี้เขาย้ายกลับไปพัก ที่ราศีพฤษภนะครับเพราะนั้นจะย้ายกลับไปพักที่ราศีพฤษภเนี่ยก็ สองเดือน เพราะนั้น ราศีพฤษภสวยและรวยมากอีกครั้งนะ แล้วเดี๋ยวรูปแบบของดาวพุธนะ เห็นดาวพุธมันเดินเสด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 มาใช่ปะเดี๋ยวพอมันนานตรงนี้ปุ๊บ มนใช่ไหม จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนาเดี๋ยวยี่สิบเอ็ดมิถุนามันจะย้ายกลับไปพัก ที่ราศีพฤษภเหมือนกันตามแบบดาวศุกร์เลยนะครับ เราจะเห็นว่ารอบที่แล้วเนี่ยดาวเกตกับเอ่อจะมีสองดาวดาวอังคารใช่ไหมดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเขาย้าย เขาย้ายมานะครับ อังคารกับดาวศุกร์ย้ายมา เดี๋ยวพอเดือนนี้ ดาวอังคารกับดาวศุกร์จะย้ายครั้งสุดท้ายในเฟสที่สามเขาย้ายพร้อมกันและออกพร้อมกันด้วยเออสนุก นะครับสนุกสรุปแล้ว เรามาทำดอกกุหลาบกันต่อเลยจริงๆเนี่ยทำดอกกุหลาบเนี่ยแป๊บเดียวเองแหละ <laughs> เนาะ เนี่ยง่ายๆนะครับนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็ บรรยายไปทำดอกไม้ไปเออก็ดีเนาะอืมเป็นรูปแบบใหม่นะครับประมาณนั้น เราจะเป็นหมอดู หมอดูอะไรดีอะหมอดู ตาสองชั้นดีไหมอืมนะหรือว่าเป็นเชฟตู่ดีนะครับ ครับเนี่ยใครมีมันบดนะหรือว่ามีพวกแบบว่าถั่วกวนเผือกกวนใช่ไหมครับเราก็เนี่ยไม่มีอะไรทำใช่ไหมมาเพิ่มมูลค่ามัน นิดหนึ่งเนาะแบบว่าสมมติว่าใครทำของขายเนาะ จริงๆนะสิ่งง่ายๆตรงนี้อยากจะบอกว่าสิ่งง่ายๆในชีวิตนะบางทีเราก็อาจจะมองข้ามไปเช่นคุณขายพวกมันบดใช่ไหมคุณอาจจะแบบว่าโอ้มันบดแล้วใส่ถ้วยเล็กๆเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นหน้าแบบแบนๆอ่ะอาจจะเป็นหน้าแบบเนี้ยแบนๆไม่มีอะไรคุณก็จะแบบปาดแบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็อ่ะส่งลูกค้าไปใช่ไหมแต่บางทีแบบว่าอ่ะเราเพิ่มมูลค่าของสินค้าด้วยการที่แบบว่า ประดิษฐ์ประดอยนิดหนึ่งเนาะแต่เรื่องของความสะอาดคุณก็ต้องมีใช่ไหมเดี๋ยวเขาบอกว่าโอ๊ยประดิษฐ์ประดอยออกมาแล้วเดี๋ยวสกปรกกินแล้วท้องร่วงเสียชีวิตแบบ อะไรนะที่ข่าวลงเมื่อวานนี้เนาะเข้าโรงพยาบาลกันไปขนมจีบใช่ไหมแม่ค้าขี่รถมาขายขนมจีบแล้วก็คุณยายท่านหนึ่ง ทานเข้าไปปุ๊บเสียชีวิตเลยเนาะเพราะนั้นบางทีเนี่ยในช่วงที่เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยสิ่งที่ ต้องระวังกันไว้ก็คือเรื่องของความสะอาดนิดหนึ่ง นะครับ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ทำแบบนี้ง่ายๆเนาะ เพิ่มมูลค่าเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคุณจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นสิ่งเล็กๆนะ เราอาจจะมองข้ามไปในชีวิตว่ามันสามารถที่จะเพิ่มมูลค่า สินค้าหรือว่าเพิ่มความสุขให้กับเราได้ไม่มากก็น้อยบางอย่างนะเป็นอะไรที่แบบว่าเล็กน้อยใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าเอ้ย เราสาสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าทำมันให้ดีขึ้นก็เหมือนกับแพ็กเกจอะกงกล้วยตกกล้วยตากอะไรประมาณเนี้ยเวลาที่แบบว่าตาก ธรรมดามันอาจจะราคาหนึ่งใช่ไหมเออแต่เราลองแบบว่าคิดดูซิช่วงนี้แบบว่าโควิด สิบเก้า อยู่กับบ้านไม่มีอะไรทำเราก็อาจจะแบบว่าเพิ่มมูลค่าของสินค้าของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อาจจะแบบว่าดู เน่าๆนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้ว ไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้จินตนาการเนาะมันก็จะเป็นกุหลาบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมเนาะเราก็อาจจะทำเป็นรูปนู่นรูปนี่ก็ได้ด้วยแล้วก็เอา บีทรูท เอาบีทรูทมาแต่งนิดนึง <laughs> เห็นไหมได้ละ นะครับสวัสดีครับเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวจะทำกราฟิกละนะครับทำกราฟิกการ โคจรของดาวอีกทีหนึ่งนะครับช่วงนี้มีธุระส่วนตัวนิดนึงนะครับสวัสดีครับ